ได้ยินเสียงมาแต่ไกล สวัสดีนะครับทุกท่าน สวัสดีครับเด็ก
ครับ
ๆ ว้าว กวาดต้องล้างน้ำไหมลูก
ล้างเลยเนาะ
เหรอนั่นไงดินเอาควัดออกเอาเสียมควัดออก โอ้และแผนบอกแผนก่อนนี่จะทำอะไรเล่าแผนให้ฟังหน่อย
ทำที่จอดรถ เอาไว้หลบฝน
เอาไว้หลบฝน โอเค
เดี๋ยวไปเอาเสียมก่อน
ถือว่าเอามาทำประโยชน์อีกอันหนึ่งเนาะ นี่ฮะ เมื่อวานรื้อไอ้มันจะมีไม้เนี่ยแหละผมรื้อไปทำ เป็นที่ตั้ง กระติกน้ำหน้าบ้านแล้วก็ทำเป็นที่นั่งนะครับตรงนี้มันก็จะโล่งเนาะ ก็จะทำเป็น ที่จอดรถนะครับ ก็ทำประโยชน์ นะเพราะว่าเดี๋ยวหน้าฝนมาเนี่ยมันไม่มีที่จอดรถเดี๋ยวปล่อยตรงนี้ไว้เฉยๆมันก็ไม่มีอะไร ให้เด็กๆมาจอดรถแล้วก็มานอนเล่น หาอะไรมาปูให้เขานอนเล่นเนาะตรงนี้นะครับ นอนเล่นอ่ะโทนด้านโน้น อีก2หน่วยสวัสดีครับยางลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ้วน ภารกิจคืออะไร อ้าวนี่ไงเอาลังกระดาษใส่นี่ใส่รถไว้ เพราะว่า จะทำการเอาไปขายแล้ววันนี้มันเกะกะแล้ว เอาถุงอะไรไปขายให้เดี๋ยวขวดไม่ต้องยกลูกมันหนักเอาแต่ลังกระดาษค่อยๆเก็บขึ้นไป นี่แต่ลังกระดาษ อ่ะพี่อ้วนช่วยกันวางไว้รถเข็น ส่วนพี่บูมันก็ไปเอาเสียมาแล้วควัดแล้วก็ ระวังโดนขาตัวเองนะ ค่อยๆ ดินมันจนเป็นอันนี้เนาะ หลายปีอยู่ ตรงนี้จะเอ็ดอย่างจังหวะกัน นี่ฮะดูภารกิจวันหยุดนะวันหยุดเรียนนะครับ ไอ้นี่ ซื้อไอ้ขายขยะได้เท่าไหร่นะผมให้เด็กๆซื้อขนมกินซื้อก๋วยเตี๋ยวกินหมดเลยนะ คือเราให้เขาแบบว่า มีกิจกรรมแล้วก็ให้รู้จักว่า เงินกว่าจะได้แต่ละบาทนะครับมันไม่ใช่ง่ายๆแล้วมันก็ไม่ใช่งาน หนักนะนี่เขาก็พับเก็บไว้ได้แหละนะพับเก็บแล้วก็ ใส่รถเข็นไปหรือเอาไปขายเดี๋ยวขายได้เท่าไหร่เดี๋ยว ซื้อขนมซื้อก๋วยเตี๋ยวแบ่งกันเนาะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเด็กๆที่เขาทำงานนะครับ อ่ะ เออ ไอ้ขวดอะเอาที่เบาๆมัดปากแล้วก็วางไว้บนนั้นเด้อ ตัวไหนหนักไม่ต้องยก เดี๋ยวไปยกพ่อไปยกเอง นี่ส่วนพี่บุ บุ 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 งู งู เข้ามาก่อน งู งู งู
ไหน
นู่น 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 งู อย่า งูพิษนั่นน่ะ เฮ้ย งูนั่นน่ะ
ตกใจหมดเลย กำลังเคลียร์อยู่
เฮ้ย เฮ้ย งู งูพิษลูก งูพิษ งูพิษ ออกมา ออกมา
นั่นเป็นงูเห่า
งูเห่านั่นน่ะ
งูเห่า
เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
น่าเป็น
เฮ้ย งูเห่า เดี๋ยว เดี๋ยว เสียม เอาไม้ด้ามไม้ยาวๆมา เฮ้ย
จำได้งูเห่า
งูเห่านะนี่ โอ้ย
งูเห่าจริงด้วย
เฮ้ย
มันเข้ารูอะ
งูเห่าจริง
โอ้ย อยู่ในรูนี่ เข้าไปแล้ว โอ้ เฮ้ย
รูงู พ่อถมไปเลยพ่อ
เข้าไปแล้วครับงู
พ่อถมเลยพ่อ
โอ้ย ป้องกันงูออกมาได้บาดนี่ เฮ็ดแนวได้บาดนี่
ถม เทปูน
งูเห่าด้วยนะนี่
เทปูนเลยพ่อ
โอ้ย
แล้วมันก็มีอีกรูดิ
เฮ้ยเฮ้ย ระวังนะลูก
นี่
เออ อุดไว้ก่อน อุดไว้ก่อน อุดไว้ก่อน
ไว้ก่อนนะ
อุดไว้ก่อน โอ้ย ข้างใต้นี่มันเป็นโพรงนะ มันเป็นแผ่นปูนนี่ โอ้ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดโล่งๆแล้วบาดนี้ มันออกมาจากทางไหนล่ะนี่ เมื่อกี้นี่
น่าจะแข็ง
แถวนั้น
เนาะ
มันออกมาหากิน
โอ้ย ดูระวังนะ เห็นไหมนี่ ขนาดกลางวันมันยังออกมานี่ เห็นไหมนี่ ระวังนะนี่
นี่มันออกมาตรงนี้
ออกจากแถวๆนั้นเนาะ น่าจะนอนอยู่แถวนี้แหละนี่ พี่น้อง งูครับ งู
เรียกไอ้บ่าวมา
งู
ไอ้บ่าว
เอาทำความสะอาดไป ถ้างั้น ให้มันโล่งๆไว้ หินนี้เด้อ เก็บออกเลยลูกเด้อ ดูมือดูตีน เวลาจะรื้อไม้จะงัดไม้อะ ห้ามเอามือจับนะลูก เอาไม้เขี่ยก่อนนะ เวลาแบบงัดแผ่นงัดอะไรพวกเนี้ยที่มันอยู่ตามซอกตามหลืบเนี่ย อันตรายมากเลย บ้านผมนี่มันอยู่นำป่านำสวนเนาะนะครับ มันก็มีธรรมดาเป็นงูพิษงูอย่างแบบนี้ เมื่อวานก็แม่เจองู วันนี้ลูกเจองู สงสัยจะมีโชค เขาบอกเจองูมีโชค มีโชค
เมื่อวานแม่เจองู
เจองูสิ นี่อยู่ตรงนี้เลย รถสามล้อนี่ งูเขียว ใช่ แม่ก็มาเจอตรงนี้นี่ เออ วันนี้ก็มาเจอตรงนี้อีก เป็นงูเห่าด้วยวันนี้นะครับ แต่ตัวไม่ใหญ่นะ ไม่ใหญ่แต่ก็คือขึ้นชื่อว่างูเห่านะครับ อันตรายนะ โอเคลูกเดี๋ยวขวดไม่ต้องยกขึ้นไปลูกมันแตกเดี๋ยว เอาแต่ที่เป็นพลาสติกไว้ โอเค เยี่ยมเลยแหละงั้นก็ เสร็จแล้วงานช่วยกันแค่นี้แหละเดี๋ยวพ่อจะไปขายเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที โอเคเนาะ เอา พอจะไปหน้าร้านแล้วขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อเยี่ยมเลยลูก เนาะ เจองูเจองูมาหากินลูกไก่หรือเปล่าวะงูนี่พี่น้อง สามออกแล้วลูกไก่นี่ กำลังออกใหม่ๆนี่เพิ่งคลอดนี่ไม่กี่วันเองนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15โอ้ของนี่15ตัว คอกนี้นะครับ15ส่วนนู่นไหม ลูกไก่ผมออกหลายคอกได้3คอกอันนั้นออกประมาณสักนะ ลูกเขาเป็นหนุ่มแล้วเริ่มโตแล้วเห็นไหม แต่ประมาณ10 กว่าวัน นะนู่นก็เป็นไข่ตัวผู้ไก่ยัง ไก่เอาพี่น้องก็เจองูย่านอยู่ได้ระมัดระวังนะครับ อากาศเย็นอากาศหนาวงูออกงูเห่าได้พอเมื่อกี้
ใจ
งูเห่าออกน้ำอันนั้น
มันเคยอยู่หันเห็นบ่มันใต้ปูนนั่นมันอยู่ใต้ปูนมันเคยอยู่
เนี่ยพ่อบอกเคยอยู่ใต้ปูน มันก็มุดเขาใต้ปูนเมื่อกี้นี่
ตั้งแต่สมัยฮะ
ตั้งแต่มันก็มุดเขาใต้ปูนเมื่อกี้นี่
บ่ท่านซ้ำ
บ่ทันเลย
นั่นดิมันจะได้บาทนี่ ตั้งแต่หมูอยู่มันอยู่ใต้ปูน
ฮะ โอ้ตรงนั้นมันเป็นเคยเป็นข้อบอกว่า หมูอยู่ ก็เฮ็ดแนวใด มันก็อยู่ในนั้นตลอดแล้วบัดนี้เฮ็ดแนวใด เนาะมัน หาอะไรอุดรูไว้ นะป้องกันไว้พี่น้อง โอเคฮะ คลิปนี้ครับสวัสดีครับ